ท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยกันนะครับ ขอโทษที่ผมหายไปนานนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Forsaken เพราะผมไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำอีกแล้ว และผมมาอัดเพราะ นี่ Shedletsky ผมจะใกล้ Milestone สี่แล้ว โอเค งั้นก็เออไม่มีอะไร งั้นก็ตัดไปในเกมกันเลย โดยที่ตัวเราจะเล่นวันนี้ก็คือ จอห์นโด skin อันนี้ โอเค งั้นตัดไปในเกมเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วเราก็เจอครูคิด skin ที่เขาบอกว่ามัน pay to win ได้ เพราะว่าครูคิดปกติมันจะใช้เสียง blah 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 อะไรสักอย่างก่อนที่มันจะกด skill ตลอด แต่ skin นี้ไม่มีเสียง เขาก็เลยบอกว่ามันดีแต่ผมไม่เชื่อ ขี้โม้หยอกหยอกโอเค เราก็จะต้องรีบทำเครื่องปั่นไฟนะครับทำไมแหลกจังวะ รีบไปครับ โอเค วิ่งไป เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน เจอแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมปิง โอเคได้แล้ว โอ้โห เมื่อกี้ปิง เครื่องสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็เอาบ็อกซี่โคล่ามา ไป เราไปตีครูคิดกันดีกว่า อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาเสียงลงก่อน ความปิงมันทำให้ผมอับอาย โอเค ช่างมันเถอะ โอเค ตอนนี้เออ ก็ดูเหมือนว่า เราจะต้องไปช่วยสุดๆ เจ็ด เอ็น เจ็ด โดยการล่อไอ้พวกตัวนี้มา แต่ตอนนี้ผมปิงจะจัด ผมไม่รู้ว่ามันจะมาแตะตัวผมหรือยัง โอ้ มันหันมาแทนนะ โอเค เอ้า ผมโดนแตะ โอ้โห บอกแล้ว ผมปิง โอเค กินไก่ ไปช่วยเพื่อน เท่านี้แหละ เพื่อนอยู่ไหนก่อน ยังไม่รู้ ตายแล้วอีกคน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอเค ไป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  โอ้ ด้านหลังผมนี่เอง ไม่ ผมจะไม่เข้าไปตีเขาหรอก ดักเลย ไม่เอาดีกว่า จุกครับ อ้าว มันหันไปตีคนอื่นเลย ผมจะต้องตีมันให้ได้ เออโอ้โห โคตรปิง โอเค ชนะ แต่ก็ยังไม่ได้ไมล์สโตน โอเค งั้นตัดไปตาต่อไปอย่างรวดเร็วกันเลยครับ โอเค ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม เออ เจ วัน เอ วัน เอ็ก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  สกิน ไข่ หรือว่าเชฟนั่นเลย ผมชอบเพลงสกินนี้นะ เฮ้ย โน่ เราต้องปกป้องเพื่อน อย่างน้อยถ่วงเวลาได้นิดหน่อยก็ยังดี แต่มันฆ่าเพื่อนไปแล้ว ใช่ผมต้องรีบแอบ อ้าว บิลเดอร์แมน โอเค เสร็จ ไปกันต่อครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษมาก ก็แค่มาดูผมนั่งปั่นไฟ เกิดคุณได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เผื่อวันเอ็กมันจะมาเล็งผม โอเค เสร็จไปอีกเครื่องหนึ่ง เออ แบตผมเหลือน้อยมากเลย หุย เกือบโดน ตอนนี้จังหวะนี้เราก็จะดักตีวันเอ็กนะครับ เพราะด้วยเหตุผลบางประการนะครับ เราเลยต้องแอบตีวันเอ็กนะครับ เฮ้ย โอ้โห ฮิต ผมนี่มันตีว่าวจัดๆเลย โอเค ไม่สนเพื่อนละ ไปหาเครื่องปั่นไฟต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยแล้วกัน คลิปนี้มันก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยก็ได้นะครับ เออ แล้วก็ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือจะไม่กดไม่เป็นไร แต่กดติดตามให้หน่อย ก็ได้ แล้วก็ต้องขอโทษที่ช่องผม จะชอบทำคลิปช้า เพราะว่าผมไม่มีคอนเทนต์ และก็หมดไฟนั่นแหละ โอเค งั้นก็ไปช่วย shedletsky กันเพราะบิลเดอร์แมนตายแล้ว ผมผมใกล้ตายแล้ว shedletsky มันพยายามล่อมาใส่ผมแทน โอเค ยังไม่ตายแต่ก็น่าจะใกล้ตายอีกนั้นไม่นานนี้แล้วครับ โอโอเค โอ้โห ตีว่าวทั้งคู่โอ้โห
Oh my god!
hitbox ดีจัด โอเค งั้นก็ตัดไปตาต่อไปเลยนะครับผม โอเค ดูเหมือนว่าตานี้ผมจะได้เป็นแล้ว แล้วผมไม่รู้ผมจะชนะได้ไหม เพราะ ping มันเยอะเกินไป สิ่งแรกที่จอห์นโดต้องทำก็คือ การวางกับดักในที่จุดต่างๆ เราก็เจอเกสสองตัวนะครับ ผมเผลอไปทำเขาติดบั๊กผมเลยจะได้ฆ่าเขาฟรีนะครับ โอ้โห ไปไหนวะ โอ้ยปิงอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ไม่เอาหน้า โอเคฆ่าได้แล้วครับคนหนึ่งคนต่อไปก็เป็นแทร็ปนี่แหละ หรือว่าจะเกสคนที่ดีก็ไม่มีใครรู้ หายไปไหนแล้ววะเฮ้ยแทร็ปหรอกเหรอผมยิ่งเกลียดไอตัวกับดักมรณะมรณะไอ้นี่อยู่พอดีเลย โอ้โหตัวมันโคตรกลมกลืนกับความมืดเลยเว้ย ทำไมมันตึงอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่ ฮะนี่มันทำบั๊กอะไรของมันเนี่ยครับ โอ้โหคนอยู่นี่เต็มเลยเออผมเข้าใจละ ทำไมมันปิงจังวะ เออมันต้องพอโดนบ้าง ทำไมจะวิ่งเอส เออ ผมจะไม่มีทางเหลือบิลเดอร์แมนไว้แน่นอนเพราะตัวนี้มันเป็นปัญหาสุดแล้ว โอเคมันอยู่นั่นบิลเดอร์แมนครับ โอเคครับเหลือเกสตัวเดียวครับ <coughs> กลับมาเกส เดี๋ยวจะไปไหนไม่ได้ ผมตีว่าวโอ้โหว่าวรัวเลยครับ ต้องจับจังหวะเกสให้ดีเพราะว่าดูเหมือนพี่คนนี้เขาจะพยายามจู๊ผมนะครับ เฮ้ย ดอกสุดท้ายครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ จะมาแพ้ให้กับเกสคนหนึ่งไม่ได้ เออผมแพ้ไม่เป็นไร โอเคงั้นตัดไปตาต่อไปกันเลยเราจะได้จบคลิปอย่างเร็วๆ ไป โอเคตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วแล้วตอนนี้ก็มีครูคิด เออ และนี่ก็คือเชงเมื่อกี้ก็คือเพื่อนใน Roblox ผมที่จอยมา ฮะ เอ๊ะอ๋อเขาเดินตกลงมาทางนี้ ครูคิดอยู่แถวนี้ไม่กลัวเว้ย โอเคไปไปต่อกันครับ ครูคิดจะกลัวนี่คนอุตส่าห์ใกล้จะได้ milestone แล้วเนี่ย ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคลิปผมน่าเบื่อจริงผมรู้ แต่ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่คลิปเออมันจะค่อนข้างอะไรแปลกๆแบบนี้เนี่ย อืมเออฟาดโดนด้วย เจ๋งแจ๋ว อุ้ย milestone สี่แล้ว Get Proud Noob Loan เอส เอฟ โฟร์ ที เอช คุณเห็นไหม ถ้าไม่เห็นผมจะซูมให้นะครับ โอเค เมื่อกี้คุณก็น่าจะเห็นอยู่นะ โอเค งั้นก็จัดการครูคิดนะครับ พอเราได้ Milestone สี่แล้ว แต่ผมพูดจริงนะ ถึงผมจะได้ Milestone สี่ แต่ฝีมือผมเหมือนกับ Milestone สอง โอเค ช่างเถอะ ไปหาครูคิดต่อ ไอ้หนู อยู่ไหน โอเค <coughs> อย่าตีเพื่อนฉัน โอ้โห เห็นไหมผมบอกคุณแล้ว ผมได้ milestone สี่ก็จริง แต่ฝีมือเหมือนกับ milestone สอง โอเค แต่ตอนนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนเราก่อน อย่างเช่นการ tank damage skill ไอ้พุ่งนั่นให้เพื่อนนะครับ skill พุ่ง ไม่ใช่ ถ้าเกิดมันพุ่งเมื่อไหร่ ผมก็จะเตรียมตัวแทงให้เลยนะครับ ฮึบ ไม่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 ได้พุ่งหรอก ใกล้ขนาดนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็คงพุ่งมาแล้วล่ะ เพื่อน อะไรเนี่ย ไม่ดีกว่า โอ้ มีคนให้ตีฟรีด้วยนะครับ อือหือ อร่อยเหาะ ทำไมแกถึงให้ฉันกินบ็อกซี่โคล่าวะ โอเค งั้นตัดไปตอนจบเลยดีกว่า เพราะว่าครูคิดน่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค งั้นตัดไปตอนที่ผมได้เป็นเชลสกี้ milestone สี่เลยครับ ไปเลย โอเค นี่เลยครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานถึง ยี่สิบ นาทีเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค เราจะใส่ skin นี้แล้วไปสู้กับเจสัน หลังจากนั้นเราก็จะปิดคลิปได้อย่างสมบูรณ์ อ่ะเฮ้ย โอเค งั้นตัดไปตอนนั้นเลยก่อนเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตัดเข้ามาในเกมแล้ว แล้วฆาตกรของรอบนี้ก็คือเจสัน เราจะเอาดาบเรืองแสงของเราไปฟาดมันก่อนนะครับ โอเค เจสันก็น่าจะเกิดตรงนั้น เห็นลูกศรสีขาวๆผมไหม ก็น่าจะตรงนั้น ไม่ก็ตรงนู้น นี่ตรงนั้น ตรงนั้น โอเค เจสันอยู่นี่ เราต้องเตรียมไปช่วยเพื่อน แต่ก็ต้องระวัง โอเค เจสันมัน โอ้โห โดนผมด้วยไง อ้าว เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ เมื่อกี้ผมแค่เผลอกดฟันเฉยๆนะ ไม่ได้ตั้งใจจะฟันเจสันนะครับผม สร้างที่ฮิวด้วยโบร บิลเดอร์แมนน่าจะบอกเออ ให้เจสันเลิกไล่ก่อนดิเฮ้ย ไม่นะ เฮีย โอ้โห ผมไม่สมเป็น Milestone สี่เลย วิ่งกันก่อนนะครับ ผมต้องเอาตัวรอดโดยที่เลือดผมมีแค่หกเชียโอ้โห ไปสร้างอะไรด้านในตรงนั้น จะตายอะเนี่ยเฮ้ย แอบครับ รอกินไก่เคียงงั้นตัดไปตอนที่ผมกินไก่ได้ ไม่ก็มีอะไรน่าสนใจ เฮ้ย มันเห็นผมได้ไงวะ ไม่ใช่ละ ไอ้เจสันคนนี้เนี่ย โอ้โห ผมสตันมันได้แล้วผมตาย โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องถือจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ถึงมันจะน่าเบื่อก็ตาม และคลิปก็เกิน ยี่สิบ นาทีแล้ว สำหรับใครก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่คุณมาถึงคลิปผมได้ยาวแบบนี้ แต่ว่าผมจะไปย่อคลิปให้มันสั้นมากกว่านี้นะครับ โดยการอาจจะ speed คูณสองบางช่วง โอเค เลิกพูดเยอะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่นะครับผม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปใหม่มาอีกนะครับ จะไปลงคลิปช้านะครับ โอเค ไปกัน bro ไปกันทุกคน bye บ๊ายบายครับ เฮ้ย กด emote ผิด บ๊ายบาย